และนี่คือ Anime School Dating Sim เงยเราจะมา dating กันเหรอไหนดูดิ custom อันนี้คือแต่งตัวเหรอ นี่ไง โอ้สวยเชียร์ ผู้สาว มีเลือกหน้าด้วยล่ะ hair นี่ไง hair ครับผมสองจุก ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราหน่อยฮะ อ้าว ไม่ใช่สองจุกหรอกเหรอเนี่ยโถเอ้ย โอ้โหนี่ไง โอ้โห มาเลย หน้านี้แหละอะ แว่นตา accessory อุ๊ย accessory เหมือนในซากุระเลยแต่น้อยกว่า โอ้ ทรงผมต่างกัน สิ่งที่เหมือนซากุระก็คือมีแว่นเหมือนในซากุระโอ้ นี่คือชุด อุ้ยชุดน่ารักมากเอ้ยชุดว่ายน้ำน่ารักมาก บ้าบอ นี่คือชุดออกกำลังกาย มีความแบบเรียกว่าอะไรอะเซอร์เซอร์อะนึกออกปะ ชุดนักเรียนสวยนะชุดนักเรียนน่ารักดี มีชุดเยอะมากอะไรอะ เฮ้ย Pink Dragon เหรอ เฮ้ย Pink Dragon <laughs> เฮ้ย สีม่วงด้วยอุ้ยนี่ก็ <laughs> Purple Dragon ว่าสั้นอุ้ย อุ้ยเอาเลยเปลี่ยนชื่อก่อน I am พี่ฟ้า <laughs> มาเริ่มเลย มีให้เลือกโหมดด้วยนะเป็นแบบธรรมดาปกติที่เราเล่นแบบ ใช้มือใช้เมาส์เล่นกับใช้จอยเล่นเราใช้ธรรมดาเหอะเนาะ โอเค เสียงนาฬิกาดังขึ้นในยามเช้า โอ้วันนี้เราจะสายไม่ได้นะ ต้องลุกขึ้น แล้วก็ออกไป ใช่และนี่คือฉันเองน้องไดโนเสาร์สีม่วง <laughs> อุ๊ยมีน้องแมว ไฮ เอ้ยน้องแมว มีน้องแมวอยู่ในบ้านเราอุ้ยเหมือนซากุระเลยนี่แบบหน้าจอเหมือนซากุระเลยอ่ะ โอ้โห เลิศเด้อ มีข้าววางให้อยู่ด้วยนี่เราอยู่ใครอะเราอยู่คนเดียวเหรอหรือเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ นี่คือ this is toilet เนาะห้องน้ำไม่ใช่ toilet เป็น bathroom bed อันนี้ก็ นี่คือห้อง ห้องนี้มี2เตียงหรือว่าเราจะมีน้องเหรอแบบมีน้องชายน้องสาวอะไรโอ้ยประตูตีหน้าเลยอันนี้อะไรอ๋อห้องน้ำ โอ้ยชนแมวโทษโทษโทษ เฮ้ยนี่ต่างหากนี่ห้องเราเปล่าเอานี่ไงมีกระเป๋า ไปเลยไปโรงเรียน นี่โอ้โหบ้านอยู่หน้าโรงเรียนเลยเหรอหน้าโรงเรียนหรือเปล่า โอ้ยรถของเราสีแดงนะ นี่คืออะไรป้ายรถเมล์ นั่นโรงเรียนของเรา ทางถนนเลย โอ้บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนอย่างนี้ตื่นสายก็ไม่เป็นไรหรอก อุ๊ย เดี๋ยวนะหน้าโรงเรียนมีครูใหญ่ด้วยเหรออุ้ยไหนดูครูใหญ่โรงเรียนนี้หน่อย สวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมครูใหญ่หน้าตาหล่อจังเลย สวัสดีค่ะ ดูครูใหญ่ดีหล่อน่ะเอ้ยว่าไป โอ้เธอ เอาไปเข้าโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียนก่อน นี่ มังกรหน่อยผจญภัย เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้ว เฮ้ยนั่นเพื่อนเหรอเฮ้ยเพื่อนกำลังจะไปเรียนเหรอโอ้โหหนุ่มหล่อเรามีเพื่อนที่เป็นหนุ่มหล่ออยู่ในห้องเยอะแยะเลยดูสิสวัสดีทุกคน สวัสดีสวัสดีสวัสดี เอออะไรเหรออ้าวเฉยเขาไม่รู้จักเราหรอกเหรอหรือว่าเราเป็นนักเรียนใหม่กันนะอุ๊ยเธอผมน่ารักจังเลย ดูสินี่มันเพื่อนๆของเราเหรอ ไปไหนอะไปเรียนที่ไหนอะไปด้วยไปด้วยไปเอาฉันไปด้วยเร็ว <laughs> ให้เพื่อนเดินไป ให้เพื่อนเดินไปด้วย นี่ทุกคนสวัสดีเอาไปเรียนไหนอะไปเรียนโรงยิมหมอ เฮ้ย พวกนายเป็นแฝดกันเหรอเนี่ย เดินติดประตูกันอีกแก เฮ้ยนายเป็นแฝดกันเหรอ เออไม่รู้อ้าวอะไรอ่ะ เราเป็นนักเรียนใหม่อ่ะ ชื่อดากอนดากอนจัง <laughs> เราชื่อเราดากอนจังสวัสดีเราดากอนจังเอง นี่เหรอวันนี้เราจะเรียนในนี้เหรอเอ้ย เรียนเต้นรำเหรอนี่ เรียนเต้นรำ โอ้ยคุณครู สวยเชียว อย่าบอกนะว่า เราจะมีชุดเต้นรำด้วย เริ่มเลยน้องห่านโอ๊ยทำไมหน้าลอย หน้าลอยอ่ะ ทำไมอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรหรอ อ๋อต่อสู้ เนี่ยเต้นเอ้ย หน้าขาวอ่ะคอดูดิตลกอ่ะ นี่มันการแต่งหน้าแบบ สไตล์อะไรกันคะเนี่ย ตลกอ่ะ แล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดอ่ะ เพื่อนหายเราทำไมมีเรามาเรียนเต้นรำอยู่คนเดียวอ่ะอย่าบอกนะว่าเราหลง พอ เราอาจจะมาผิดที่ เฮ้ยอุ้ยปล่อยพลัง <laughs> เป็ดโมโห เอาเปลี่ยนชุดกลับมาได้ทำไงดีอ่ะ แย่แล้ว อุ้ยมีเจ็ตแพ็ควู้ อ๋อนี่มีแมปด้วยโอเค แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนชุดกลับไปชุดเดิมก่อนเดี๋ยวเราเป็นน้องดากอนจางไม่ได้ นี่อ่ะกลับมาชุดนี้ได้ละเฮ้ย นี่คือคุณครูของเราเหรอโอ้โหแต่งตัวสวยเวอร์ คุณครูสอนอะไรกันบ้างคะเนี่ย คุณครูสวัสดีค่ะ โอ้แต่นักเรียนที่นี่มาโรงเรียนเช้ามากเลยอะ ดูดิ สวัสดีเธอ สวัสดีจ้าเฮ้ยนี่ไงแก๊งฝาแฝดโอ้โห แฝดห้าเลยเหรอ อุ๊ยเดี๋ยวนะ มีสาวผมม่วงเหมือนฉันด้วยเหรอเนี่ย ไม่นะ ฉันน่ะจะต้องสวยเด่นกว่าใครสิแต่เอาตอนนี้ไม่มีใครเห็นหน้าเราเลยเงี้ย โอ้ยห้องเรียนสวยมาก สวยเวอร์ และตอนนี้ เราออกมาจากโรงเรียนแล้วดูเหมือนว่าเราจะมาที่ไหนสักที่หนึ่งที่เรียกว่า อะไรนะแก๊งถุงมือขาวเหรอใช่ป่าวะ <laughs> ลองดู นี่คือ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้เข้าไปได้หรือเปล่าอ่ะ เข้าไม่ได้ บ้านล็อก มีอะไรให้ทำมาที่เนี่ย เรียก jetpack ก่อน ดู jetpack ดิน่ารักมาก นี่คือโบราณสถานอะไรสักอย่างอุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น นายเป็นใคร เฮ้ย นายเป็นใครน่ะ คุยกับเราหน่อยสินายเฮ้ยพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย โชคเลย ทำไมไม่คุยกับเราเว้ยโอ้เอื้อเอ้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงพ่อหนุ่มยิงใส่ฉัน ทำไม โอ้ แล้วเราก็ฟื้นมาที่ศาลเจ้า นี่มันที่ศาลเจ้านี่นะ ศาลเจ้าต้องมีเทพแมวดิ หุยนี่มันดารุมะ เนี่ยนะนี่มัน ดารุมะนี่นะ แสดงว่าที่นี่เป็นเทพดารุมะอย่างนั้นเหรอ นี่คืออะไรกล่องบริจาคเหรอใช่ปะไม่ใช่แฮะเอ้ใช่นี่ไง นี่อ่ะบริจาค ครับครับครับสักการะครับสาธุสาธุสาธุขอให้เกรดเทอมนี้สวยๆปังๆสาธุสาธุรวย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  เอ้ยได้บัฟ โอ้แล้วนี่อันนี้เมืองโบราณหรือเปล่า <laughs> ลักษณะเหมือนเมืองโบราณนิดหน่อย น่าจะไม่ใช่ โห ดูดีเลยนะที่เนี่ยไม่ธรรมดาเลย แชะถ่ายรูป โอ้สวัสดีทุกคน เฮ้ยคนนี้ผมสวยจัง ว่าแต่พ่อหนุ่มคนนั้น พ่อหนุ่มคนนั้นน่ะ ที่เราไปชวนคุยแล้วเขาไม่คุยกับเราอ่ะอยู่ๆเขาก็ยิงใส่เราเฉยเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ ฮะ โอ้ชนโอ้ยหน้าชนตึก เฮ้ยนั่นสถานีตำรวจนี่นะไปฟ้องตำรวจดีกว่า คุณตำรวจ คุณตำรวจคะดิฉันโดนกลั่นแกล้งค่ะคุณตำรวจดิฉันโดนทำร้ายร่างกายค่ะ คุณตำรวจไม่คุยด้วยอ่ะ แทงอยู่อะไรอ่ะคุณตำรวจคุณตำรวจต้องช่วยดิฉันสิ โอ้ยในเมื่อตำรวจไม่ช่วยเรา เราก็ต้อง จัดการด้วยตนเอง ไปเลย เอ้ยตำรวจอย่า อย่า อย่า เสียงยิงดังเปะเปะเปะ <laughs> ไหนไอหมอนั่นอยู่ไหนฉันจะ ไปแก้แค้นเอง อยู่ไหนออกมานะ นี่มันหน้าโรงเรียนนี่นะ เอ๊จำไม่ได้เลยอะว่าไอ้เจ้านั่นอยู่ไหนโอ๊ย อุ้ยใครอะ นั่นใครอะ เอาโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งชนรถเราไปเฉยเลยอะ ออกมาเลยนะเอานี่ร้านซ่อมรถเหรอ ฉันจะตามล่านายเอง นึกไม่ออกเลย เจ้าหมอนั่นอุ้ยรถชนรถชนกัน แย่แล้วคุณตำรวจรถชนกันค่ะ เอา เราช่วยเราช่วยเราช่วยนี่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 ถอยถอย เอ้ยช่วยช่วยก็เขาจะเลี้ยวนะเธอหลบให้เขาเลี้ยวก่อนสิเนี่ย เราต้องมาช่วยเขาเราต้องช่วยเขา นี่ ช่วย นาย เอานี่ ไปได้แล้วนี่ไงไปของมาโอเคเยี่ยม เยี่ยมมากเลย เราแก้ปัญหารถชนกันได้แล้ว <laughs> เราต้องตามล่าหมอนั่นต่อสินะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยคุณตำรวจขอโทษขอโทษขอโทษค่ะเอ้ยนี่ไงเจ้าหมอนี่ นี่นายอยู่นี่นี่เองฮ่าฮ่าเอาอ้วเออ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 เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเนี่ย โอ้ยนี่มันอะไรกัน โอ้ยโอ้ยเจอเอเออเออ หยุด เอ้ยเอ้ยเออไอ้เจ้านั่นไอ้เจ้าหมอนั่น ไม่ใช่ฉันค่ะหมอนั่นทำดิฉันก่อนค่ะ อุ๊ย เอ้ย ได้เลย ได้เลยคุณตำรวจ ยิงอ้าว เออ โอ๊ย โอ๊ย